สวัสดีค่ะ กิ๊กนะคะ จากศุลีพรคลินิกกายภาพบำบัด วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับคำถามที่ทุกท่านมักถามเข้ามาหรือว่ามีข้อสงสัยนะคะสำหรับท่านใดที่เป็นโรคหลอดเลือดสมอง หรือว่าอัมพาตครึ่งซีก หรือว่ามีญาติหรือคนที่คุณรักนะคะ เป็นโรคอัมพาตครึ่งซีกอยู่เนี่ยท่านอาจจะมีการสงสัยว่า แล้วเวลาเราทำกายภาพบำบัดในคนที่เป็นอัมพาตครึ่งซีกเนี่ยเราทำอะไรกันบ้างวันนี้กิ๊กก็จะมาตอบคำถามให้นะคะสำหรับอัมพาตครึ่งซีกหรือโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยนะคะ วิธีการทำกายภาพบำบัดเนี่ยมีอยู่หลากหลายวิธีเลยค่ะ เพราะว่าจะขึ้นอยู่กับระดับอาการของแต่ละคน ขึ้นอยู่กับนักกายภาพบำบัดแต่ละท่านในการที่จะดีไซน์โปรแกรมนะคะ ให้เหมาะสมกับแต่ละท่าน แต่โดยหลักๆแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยกิ๊กก็จะขอยกโปรแกรมที่เราใช้ในศุลีพรคลินิกกายภาพบำบัดของกิ๊กเองเนี่ยนะคะ ว่าถ้าเกิดเป็นโรคอัมพาตครึ่งซีกมาเนี่ยที่คลินิกเราจะมีวิธีการรักษาอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะคะกิ๊กก็จะมีการออกกำลังเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อก่อนทั้งแขนแล้วก็ขาแล้วก็ลำตัวเลยเนาะและอันที่สองนะคะเราก็จะมาออกกำลังนะคะ เพื่อใช้เป็นเทคนิคในการผ่อนคลายนะคะ เพื่อลดอาการหดเกร็งนะคะสำหรับท่านที่มีภาวะกล้ามเนื้อหดเกร็งนะคะ เจ็บหัวไหล่เจ็บข้อเท้านะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาฝึกฟื้นฟูการทรงตัว เริ่มจากนั่งยืนเดินแล้วแต่ระดับของท่านเลยนะคะ ถ้าท่านใดนั่งเก่งแล้วเราก็จะเริ่มฝึกไปที่ยืนกับเดินเลยนะคะ และนอกจากฝึกความแข็งแรง ฝึกการทรงตัวแล้วนะคะ เราก็จะมีฝึกนะคะในเรื่องของการใช้ร่างกายในการทำกิจวัตรประจำวันที่ท่านเคยใช้อยู่ในชีวิตประจำวันของท่าน เพื่อให้ท่านนะคะสามารถที่จะฟื้นฟูความสามารถในการเคลื่อนไหวเนี่ยให้ใกล้เคียงปกติได้มากที่สุดนะคะ แล้วเราก็จะมีการใช้นะคะตัวเครื่องกระตุ้นไฟฟ้า เพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อในส่วนที่อ่อนแรง หรือในส่วนที่มีปัญหามากที่สุด และนอกจากนี้เนี่ยที่คลินิกของเรายังมีการเพิ่มสมรรถภาพการเคลื่อนไหวของแขนแล้วก็มือนะคะ โดยมีการใช้ท่าออกกำลังร่วมกับการใช้ตัวถุงมือหุ่นยนต์นะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนไหวของแขนแล้วก็มือสำหรับทุกท่านเลยที่รู้สึกว่าแขนแล้วก็มือเนี่ยเป็นอะไรที่มาช้ามากนะคะ ที่คลินิกเราก็จะมีตัวถุงมือหุ่นยนต์ตัวนี้นะคะ ช่วยในการแก้ปัญหาตรงนี้ให้ท่านนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในเรื่องของขั้นตอนการรักษาโปรแกรมเนี่ยจะได้อะไรบ้างหรือว่าท่านจะได้แบบไหนเป็นท่าอะไรเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะคะว่าขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละท่านเป็นหลักเลยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศุลีพรคลินิกกายภาพบำบัดที่เพจ Facebook หรือว่าที่ ไลน์ Official หรือว่าที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ ค่ะ สวัสดีค่ะ